เอ่อก็ก่อนอื่นก็ต้องชื่นชมทางนครปฐมนะครับ ตัวผู้เล่นเขาน้อยกว่านะ แล้วเขามาเล่นด้วย วินัยจริงๆนะครับ โอเค มันเสมอนะ แต่ว่ามันก็แฝงอะไรดีๆนิดหน่อยนะ คือเราได้หนึ่งแต้มละนะ แล้วก็คลีนชีทนะเราครองบอลได้เยอะ แต่เพียงแต่ว่าพอจังหวะสุดท้าย ความละเอียด มันน้อยไปหน่อยนะ ซึ่งตรงนี้เป็นเป็นการบ้านโจทย์ใหญ่นะ แล้วก็ อาจจะต้อง ปรับแล้วก็คุยกันมากขึ้นกว่านี้หน่อยนะครับ แต่สำหรับรูปเกมน้องๆทุกคนก็ทำได้ดีอะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นสกอร์ไม่ได้นะ เราใช้โอกาสเยอะ แล้วก็ประกอบกับว่า เราอาจจะยังไม่ชินมั้ง นะกับการที่คู่ต่อสู้น้อยกว่านะ เพราะว่าเราเราเล่นเราเจอแต่ทีมเราน้อยกว่า มันก็เลยมันก็เลยเห็นเห็นข้อผิดพลาดตรงนี้เยอะ จากนี้ก็ต้อง ใส่รายละเอียดมากขึ้นนะสุดท้ายก็ขอบคุณนะ ขอบคุณที่เข้ามาส่งเสียงเชียร์ให้นักฟุตบอลนะ แล้วก็ ขอโทษแฟนบอลด้วย เข้าเข้าใจความรู้สึกแหละครับว่าแบบเราคาดหวังสามแต้มแหละ ทุกอย่างมันน่าจะอยู่ที่เรานะ แต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกคือฟุตบอลมันลูกกลมๆเราไม่รู้เลยว่ามันมันจะเป็นยังไงบ้าง แต่เพียงแต่ว่าก็ยังให้เครดิตน้องๆนะครับว่าทุกคนก็ target เราคือเราพยายามแก้ไม่เสียประตู ซึ่งวันนี้เราทำได้แล้ว นะ แล้วก็นัดต่อไปเราก็จะพยายามแก้การทำประตูแล้วนะครับ ก็อยากให้ มาเป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลต่อไปนะครับในในนัดหน้าครับ ซึ่งนัดหน้าเราก็มีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างน้อยแล้ว เพราะว่าเราต้องเดินทางไปด้วยแล้วแข่งวันศุกร์นะครับ ก็ ขอบคุณนะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เข้าเข้ามาชมแล้วก็เชียร์น้องๆครับ